สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ สิบสอง พฤษภาคมปี สองห้าหกหก ราคาทองคำปรับตัวลดลงโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอเคลื่อนไหวที่บริเวณ สองพันสิบ ดอลลาร์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งศูนย์สองจุดศูนย์หกเจ็ด จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ สามสิบสามจุดเก้าหนึ่งเจ็ด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ท่ามกลางการแข่งค่าขึ้นของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐหลังการเปิดเผยตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิต พี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อของผู้ผลิตนะคะประจำเดือนเมษายนออกมาลดลงจากที่ตลาดคาดการณ์บ่งชี้ถึงการชะลอตัวลงของเงินเฟ้อในสหรัฐด้านธนาคารกลางอังกฤษ บี โอ อี ได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็น สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันแปด เพื่อลดอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงโดยภาพรวมตลาดยังคงกังวลเกี่ยวกับสภาวะทางเศรษฐกิจที่ยังคงมีความเปราะบาง แนะนำจับตาการหารือประเด็นเพดานหนี้รอบสองระหว่างทำเนียบขาวและสภาคองเกรสหลังการเจรจาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาไม่คืบหน้าหากทำเนียบขาวและสภาคองเกรสไม่สามารถบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับการเพิ่มเพดานหนี้จะส่งผลให้สหรัฐเผชิญกับการผิดนัดชำระหนี้ครั้งประวัติศาสตร์ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำออก หนึ่งจุดหนึ่งห้า ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ เก้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปดสี่ ตันด้านเงินบาทอ่อนค่าเป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศสำหรับวันนี้นะคะมีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจากรัฐมิชิแกนประจำเดือนพฤษภาคมการแถลงของคณะกรรมการธนาคารกลางสหรัฐเฟดราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สองพัน ดอลลาร์และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันสามสิบ ดอลลาร์และ สองพันสี่สิบห้า ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันห้าสิบห้า ดอลลาร์ด้านทองไทยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ สามหมื่นสองพัน บาทแนวต้านอยู่ที่บริเวณ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ สิบสอง พฤษภาคมปี สองห้าหกหก ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำสองครั้งราคาครั้งที่สองปรับลดลงมาห้าสิบบาทสรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่ห้าสิบบาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ